สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mine Survival นั่นเองเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะครับว่าไอ้เจ้าหัวคิ้วหัวเหลี่ยมตัวนี้นี่จะเป็นยังไงนะครับอ๋ออันนี้สามารถที่จะตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะครับโอเคไม่เป็นไรเล่นแบบ default ไปก่อนแล้วกันยังไม่ต้องตั้งอะไรมากเล่นใหม่มี easy normal นะครับงั้นพี่อาร์มก็ขอเล่นเป็น easy ก่อนแล้วกันนะขอศึกษาวิธีการเล่นก่อนดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่คือตัวเราใช่ไหมอยู่ที่ไหนเนี่ยอ่ะอันนี้ทำอะไรได้บ้างครับอัปเกรดกับดงกับดักอ๋อเราสามารถใช้มือเคาะนะครับก็คือเหมือน Minecraft นั่นแหละเนาะแต่นี่คือ Mine Survival นะครับจริงๆเราก็ต้อง craft ของด้วยใช่ไหมก่อนจะมืดก็ต้อง craft นู่น craft นี่ก่อนคำถาม craft ยังไงโต๊ะทำงานต้องการไม้หกเรามีไม้อยู่สี่เหรองั้นเราไปตัดไม้กันก่อนครับ ครับโต๊ะทำงานโต๊ะทำงานไม้วางลงไปเดี๋ยวก่อน ยังไงวางยังไงครับเนี่ยโอเควางแบบนี้สามารถกดใช้งานแคมป์ไฟไม้สี่ถ่านสี่คำถามถ่านเอาจากไหนไม้ห้าจะได้พลั่วพี่ยามไปเอาไม้มาก่อน มันก็มีวิธีการ craft อยู่นะครับซึ่งก็ไม่น่ายากอะไร เดี๋ยวไปทำพลั่วทำ pickaxe อะไรให้เรียบร้อยเราต้องรีบเอาพวกนี้ออกมาให้ได้นะครับถ่านนั่นเองพี่อาว่าไอเนี่ยถ่าน ลองดูลองเคาะดูใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับ ใช่ไหมถ่านหรือหินเนี่ยหินครับผมไม่ใช่ถ่านเอาแล้วแล้วถ่านทำไงอะแล้วอันนี้คืออะไรครับมันสีต่างจากอันเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้หินแล้วนี่คืออะไรขอดูหน่อยสิโอ้โหเคาะนานกว่าจะแตก แต่พอแตกแล้วเราได้เป็นอ่าเงินเอ่อเราทำของก่อนดีกว่านะครับนี่พลั่วหินจัดไปขอเป็นพลั่วหินมาก่อน พลั่วหินก็น่าจะตี เก็บแร่พวกนี้ได้ดีกว่าหรือเปล่า ลองดูก่อนครับอยากได้ถ่าน มากๆเลยตอนนี้ ตอนนี้เราได้เป็นอะไรมาเหล็ก เฮ้ยนี่ไงถ่านโอ้โหหาตั้งนาน ไม่นึกว่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ทำคบเพลิงทำแคมป์ไฟได้แล้วนะครับจะมืดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับอาหารก็ยังไม่มียังไม่ได้ล่าออกล่าอะไรเลยอันดับแรกทำแคมป์ไฟโอเคแคมป์ไฟออกมาก่อนทีนี้เราก็สามารถที่จะวาง วางแคมป์ไฟแบบนี้แล้วก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับคบไฟไม้สองถ่านสองเหรอต้องไปหาถ่านมาอีกสินะเราก็ทำอะไรได้ใกล้ๆตรงนี้เพราะเรามองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นกลางคืนจริงๆเราก็ต้องนอนไหมทำอะไรได้บ้าง spanner เหล็กสี่เงินหนึ่งถังน้ำนี่เอาไปตักน้ำได้ใช่ไหมเต็นท์หนังสัตว์สองไม้สองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันมาตีของเราอย่าอย่าอย่าทำเออนี่เราโจมตีเขาอยู่ใช่ไหมเออตายไปนั่นแหละอ๋อโอเคพี่ยามเข้าใจละนี่ไง spanner ออกมาก่อนเสร็จแล้วเราก็จะสามารถใช้ในการซ่อมแซมได้นะครับ เอาละ ไปหาถ่านก่อนเลยครับ ถ่านจะอยู่ตรงไหนครับไม่ใช่ไอ้นี่แน่นอนโอ้นี่ไงเดี๋ยวก่อนเราสามารถที่จะ craft ถังน้ำได้ใช่ไหมฝนตกพอดีนะครับ craft ถังน้ำออกมาเหล็กสี่ เราไม่มีเหล็กเหรออ๋อเรามีแต่เงิน เหล็กอยู่ไหนครับต้องหาเหล็กอีกแล้ว เราอยากได้น้ำเหลือเกินนะจุดจุดนี้อันนี้เงินใช่ไหม อันนี้ทองแดงเหรอ เดี๋ยวลองเคาะดูก่อนนะครับ เพราะว่าของต่างๆเราก็ใกล้หมดแล้วเนี่ย แตกครับผม แตกคามือเลย ถ้าเราหิวเราก็น่าจะสามารถเอาผลไม้พวกนี้มากินได้ก่อนไหม นี่ไง กินเข้าไปบรรเทาความหิวไปก่อนครับ นี่เราได้อะไรมา ขวดครับผม ทรายสี่อ๋อ เราได้ทรายมาเมื่อกี้ แล้วก็ขอเป็นพลั่วมาก่อน จำเป็นต้องใช้ ขวดนี้เราต้องไปหาน้ำใช่ไหม ตอนนี้ร่างกายเราขาดน้ำมากเลย ได้เป็นอะไรมา ได้เป็นหิน นั่นไงถ่าน ถ่าน เอาถ่านมาก่อน สำคัญครับ เพื่อที่เราจะขยายพื้นที่ในการสำรวจให้มากขึ้น บางทีอาจจะได้เป็นคบไฟมาด้วย อ๋อ เปลี่ยนมุมกล้องได้เหรอเนี่ย เอาล่ะ ได้ถ่านมาพอสมควร เราไปคราฟของกันเพิ่มเติมดีกว่านะครับ ต้องการเป็น จริงๆก็อยากได้แคมป์ไฟ อ๋อ ต้องไปเอาไม้มานะครับ จริงๆเราขาดไม้มากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องตัดไม้ละ ช่วงนี้ก็ทุบไม้ทุบอะไรไปก่อน หินเราก็เยอะนะ เครื่องมือเราควรเป็นหินได้แล้ว เครื่องมือควรเป็นหินได้แล้ว เราเอาเป็นขวานไม้ออกมา ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอาเป็นขวานหิน ปุ๊บ แล้วก็ทำเป็นไม้ออกมาครับ อ่า แคมป์ไฟออกมา แล้วก็ไปตัดไม้อีก ก่อนตัดไม้ตีกระรอกก่อน ได้เนื้อมานิดนึง ถือว่าโอเค ไอ้ต้นไม้พวกนี้มันยังไม่โตแฮะ ตัดต้นไม้โตๆดีกว่าครับ จะได้คุ้มๆ จะมืดอีกแล้วนะครับเนี่ย เอาอาหารออกมา บ้านเราอยู่ไหนนะ หาไม่เจอ หาบ้านตัวเองไม่เจอ เราก็วางลงไปก่อนครับ อ๋อ นี่ไงบ้านเราอยู่ข้างล่าง มีตัวตุ่นด้วย โอ้โห ตัวตุ่นยังมาตีบ้านเราอีก อ่ะ ตีตัวตุ่นตายซะ กว่าจะฆ่าตัวตุ่นตายโถเอ้ย คบไฟมา คบไฟมาสองอันเลย แต่ว่ามันก็ไม่ใหญ่นะครับ เหมือนมีใครมาตีบ้านเราอีกแล้วเนี่ย อีกแล้วเหรอตัวตุ่นอีกแล้วเหรอ เราเอามือธรรมดาต่อยตัวตุ่นได้ไหม เออเนี่ยหวด หวด หวดหน้า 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 หวดหลัง สเปนเนอร์ซ่อมนิดนึงครับ อ่ะ คบไฟมันก็ใช้ได้แหละ เพียงแต่ว่าวงแสงมันจะไม่กว้างเท่าไหร่ โอ้โห ช่วงนี้ต้องเอาชีวิตรอดกันไปก่อนครับ เราขาดน้ำมากๆเลยนะ เราลองเดินทางไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตรงไหนถึงจะมีน้ำ นี่ไงเจอละ เราก็ได้น้ำมานะครับ เราก็ต้องเอาน้ำไปกรองก่อนตามที่เขาสอนนั่นเอง เครื่องกรองน้ำครับ โอ้โห ไม้สี่ถ่านสี่เหล็กสี่ เรามี เรามีเงินน่ะ แต่เราไม่มีเหล็ก เรากินเชอร์รี่ พวกนี้ดับความ ดับความหิวความกระหายก่อนแล้วกันนะครับ มันก็พอได้อยู่ นิดนึงนะครับ ทีนี้เราต้องหาเหล็กครับ เอาเผลอไปกินน้ำ ถึงก็มึนเลย โอ้โห วิงเวียนศีรษะครับ น้ำมันสกปรกไง อ๋อ ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้ได้อะไรแล้วมั่ง เหล็กยังไม่มาครับ เอาถ่านก่อนก็ได้ น้ำน้ำจะหมดตัวแล้ว เอาเชอร์รี่มา กินเชอร์รี่กันไปก่อนครับประทังชีวิต เหล็กได้มาละ นี่ไงเหล็กสี่ อยากได้ถ่านอีกจังเลย เราเอาไม้ไปเผาไม่ได้เหรอ น่าจะได้มาเป็นถ่านเหมือนกันหรือเปล่า เชอร์รี่ เชอร์รี่ เอาเชอร์รี่ก่อนครับ ต้นเบอร์รี่ อย่างน้อยก็ กระหาย แก้กระหายน้ำได้นิดนึงก็ยังดี เรานี่ชีวิตลำบากมากเพราะว่าไม่มีน้ำกิน ความหิวนี่เรียกได้ว่าเต็มครับ ไม่เคยไม่เคยขาดอาหาร ขาดแต่น้ำ มาแล้วครับเครื่องกรองน้ำ โอเค ถัง โอเค โอเคมาสองเลย แล้วรีบไปด่วนๆครับ มันอยู่ทางซ้ายครับ มันอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงบ่อน้ำ เวลาฝนตกก็จะทำการเติมน้ำขึ้นมานั่นเองนะครับ ไป ตัก ตัก แล้วก็ตัก แล้วก็วิ่งกลับบ้านครับ ไปกรองน้ำมาใช้งาน โอ้โห กว่าจะได้เครื่องกรองน้ำ ตั้งไว้ตรงนี้แหละ อ่า แล้วก็ใช้ไปครับ ได้น้ำออกมา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวใครมาตีเรา อย่า อย่าทำเรา ไม่ใช่อย่าทำเรา อย่าทำอุปกรณ์เรา นายนี่ก็ซนเหลือเกิน ปักไว้แถวนี้ได้ไหมเนี่ย เออ ปักไว้ก่อนครับ ได้น้ำมา กิน กินเข้าไปก่อน กินเข้าไปอีกหนึ่งที เอาอีกแล้วครับ ทำไมต้องมาตี อืม เบิร์ดกระโหลกมัน หวด หวดหน้า หวดหน้าเข้าไป เอาละครับ ทีนี้เราก็ต้องทำห้องน้ำนะครับ ไม้สี่หินหก หญ้าสี่ครับ ไม้สี่หินหก หญ้าสี่ หญ้าคงไม่น่ามีปัญหาอะไร พี่อาร์มก็เก็บจากตรงนี้ได้ โอ้ ตัวตุ่นเพียบเลยครับ ทำไมเขาต้องมาทำอะไรเราด้วยครับ ตบหัวจนตายอ่ะ ตบหัวตัวตุ่น ห้องน้ำ โอเค เต็นท์หนังสองไม้สอง หาหนังสัตว์ครับ วางห้องน้ำมันไว้แถวนี้แหละ ทีนี้เราก็ไหนลองเข้าห้องน้ำสิ อ่า เยี่ยม แล้วเราก็ได้เป็นอึออกมา เอาไปทำปงทำปุ๋ยได้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ได้น้ำมาละไม่อดตายแล้วครับ พอได้อยู่ โอเคครับผม และนี่ก็คือเกม Mine Survival นั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยผจญภัยกันต่อในโอกาสหน้านะครับสำหรับนี้พี่อาร์มเกมเมอร์ และเกม Mine Survival ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม